มิมได้รับคำถามโคตรบ่อยเลยนะว่า เรียนออนไลน์จะเป็นได้ยังไง อันเนี้ยคือมิมอะกำลังนั่งดูมือถืออยู่เว้ย และทีนี้มิมเคยแคปแชทของคนคนหนึ่งเอาไว้ เขาทักมาและเขาก็บอกว่าสนใจเรียนสักลายออนไลน์อะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าสอนออนไลน์จะเป็นได้ยังไง เดี๋ยวมิมขึ้นรูปไว้ให้ดูนะ มิมก็เลยถามเขากลับไปว่าขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ เป็นคนไทยใช่ไหมคะ ฟังภาษาไทยรู้เรื่องใช่ไหม อันเนี้ยที่มิมถามอย่างเงี้ยมิมไม่ได้ถามแบบกวนตีนหรืออะไรด้วย <laughs> มิมจะบอกก่อนคือมิมอาจจะบอกว่าที่เขาถามมาว่าสอนออนไลน์จะเป็นได้ยังไง คือมิมแค่อยากจะถามเขากลับไปว่า แล้วทุกวันนี้ศึกษาจากไหน ศึกษาเองเนี่ยศึกษาจากไหน เพราะว่าช่องทางการศึกษาทุกช่องทางมันคือออนไลน์ทั้งหมดนะเว้ย YouTube Facebook TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างแม่งมาจากวิดีโอหมดอะมันยากมากๆที่เราจะเดินไปถามช่างสักคนหนึ่งว่าพี่ปรับไฟเท่าไหร่ พี่ใช้เข็มอะไรเดินเส้นน่ะมันยากมากๆ จะบอกให้ว่าไม่ค่อยมีใครเขาบอกหรอกนะไม่ใช่ว่าอะไรนะ แต่ด้วยความที่ช่างสักเราอะคือเราไม่ได้กักข้อมูลหรืออะไรหรอก แต่ว่าการที่เราจะเจอกันได้ก็อาจจะเจอกันตอนที่เวลาเราทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเวลาทำงานกูก็อยากนั่งสักอะใครเขาจะมานั่งบอกใช่ไหม และทีเนี้ยข้อมูลทุกอย่างที่เราจะมีได้อะมันมาจากออนไลน์ทั้งนั้น ทีนี้กลับมาที่คำถามว่าสอนออนไลน์จะเป็นได้ยังไง คือถ้าเราไม่ได้เป็นจากออนไลน์แล้วเราจะเป็นจากอะไรอะ <laughs> ถ้าเราไม่ได้เป็นจากออนไลน์แล้วเราจะเป็นจากอะไร การเรียนอะใช่อยู่มันมี2อย่างก็คือการเรียนเจอตัวกันอะนะกับออนไลน์ ทีเนี้ยคนทุกคนที่เป็นช่างสักอะไม่ใช่ทุกคนเขาจะต้องไปเรียนเจอตัวนะเว้ย สมัยเนี้ยมันมีออนไลน์แล้วอะถ้าสมมติว่ามีคนเริ่มฝึกสักใหม่100คน คนที่ไปเรียนเจอตัวจริงๆเนี่ยน่าจะมีไม่ถึง10คนหรอกที่เหลือ90คนอะก็คือคนที่เขาศึกษาเองจากออนไลน์ทั้งนั้นแหละ ทีนี้อะวนกลับมาที่คำถามว่าสอนออนไลน์จะเป็นได้ยังไง เอ้า90คนที่เขาหาความรู้เองอะแล้วเขาจะเป็นได้ยังไงเขาก็เป็นได้เพราะว่ามันมาจากออนไลน์อะสรุปเลยนะมินจะบอกให้ฟังว่าการสอนออนไลน์อะการเรียนออนไลน์กันอะแบบในคอร์สเรียนอะมันจะมีความรู้ที่มันเยอะกว่าที่เราไปหาตามช่องสื่อต่างๆบนออนไลน์เองซะอีก เพราะว่าอย่างน้อยอะการที่เราเรียนออนไลน์อะมันได้คุยกับใครบางคน คือบางทีอะการที่เราไปหาตามช่องตามสื่ออะเราไม่สามารถถามได้นะเว้ย คือเราจะไปคอมเมนต์ถามเขาอย่างเงี้ยบางทีอะเป็นเดือนยังไม่ตอบเลยมิมพูดตรงๆนะตัวมิมเองนะในช่องของมิมอะนะ Facebook TikTok Line YouTube 4ช่องทางเนี้ยวันวันหนึ่งคนแม่งคอมเมนต์เพียบ ถ้าเอา4ช่องทางมารวมกันเพราะว่าคลิปวิดีโอเรามันเยอะใช่ไหมอะมิมมีช่องทางละประมาณเกือบพันวิดีโออะถ้าสมมติว่า ใน YouTube คนคอมเมนต์สมมุติ สัก10คอมเมนต์แล้วกันเพราะว่ามีเป็นพันวิดีโออ่ะคนคอมเมนต์สักประมาณ10คอมเมนต์ใน YouTube ใน Facebook ใน TikTok ใน Line แล้วไหนจะแชทอีกคือมันเยอะไปหมดอะเราไม่สามารถตอบได้ทุกคนทุกคอมเมนต์น่ะแต่เราจะตอบได้เฉพาะคนที่เป็นนักเรียนเราเท่านั้นน่ะเพราะว่านักเรียนเราคือสมมติว่าเรามีผู้ติดตาม 2-3 หมื่นคนนักเรียนเราก็อาจจะมีแค่ 20-30 คนหรือ100คน200คนอย่างเงี้ยมันจะตอบได้อะทีนี้ถ้าเราฝึกเองโดยการที่เราไม่มีคนให้คำตอบเลยอะตรงเนี้ยมันคือจุดที่เราอาจจะใช้เวลาในการฝึกนานเพราะว่าเราไม่ได้มีคนให้คำปรึกษาแต่ถ้าเรามีคนให้คำปรึกษาเราก็จะเป็นเร็วกว่าทีนี้เดี๋ยวมิมจะสรุปให้ฟังทั้งหมดที่มิมพูดมานี้เลยนะว่าสอนออนไลน์จะเป็นได้ยังไงคือมันก็ต้องเป็นได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าข้อมูลทั้งหมดตอนนี้มันอยู่บนออนไลน์ถ้าเราไม่ได้ลงคอร์สเรียนเราก็ต้องไปหาข้อมูลบนออนไลน์อยู่ดีแต่การลงคอร์สเรียนอ่ะมันจะดีกว่าตรงที่ว่าข้อมูลทุกอย่างมันถูกเรียงมาแล้วมันถูกเรียบเรียงมาแล้วมันถูกพิสูจน์มาแล้วว่ามันทำได้จริงมันเห็นผลจริงซึ่งมันต่างกับการหาข้อมูลเองการหาข้อมูลเองอ่ะคือสมมุติว่าเราต้องการหาการเดินเส้นอย่างเงี้ยถ้าเรา search เข้าไปใน YouTube ว่าสอนเดินเส้นแม่งมีเป็นพันวิดีโออ่ะเป็นพันวิดีโอจริงๆนะในการสอนเดินเส้นมันเยอะมากๆและเราไม่รู้หรอกว่าอันไหนมันใช้ได้จริงอันไหนมันใช้ไม่ได้เราจะต้องเรียนรู้กับใครบางคนก็อาจจะเราฟังคลิปเขาไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่าบางทีเราอาจจะเคมีไม่ตรงกันหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีเหตุผลเยอะแยะมากมายถ้าเราไปเรียนข้อมูลมันจะถูกเรียบเรียงมาแล้วทำตามนี้ทำแบบนี้ปล่อยเข็มแบบนี้ปรับไฟแบบนี้ ทริคแต่ละแบบทำแบบนี้ข้อมูลมันจะถูกเรียบเรียงมาแล้วฉะนั้นสรุปเลยก็คือว่าเรียนออนไลน์มันก็ต้องเป็นได้อยู่แล้วอะเพราะว่าก่อนที่คุณจะมาเรียนมันถูกพิสูจน์มาแล้วว่ามันทำได้จริงจากตัวไม่ว่าจะเป็นคนสอนหรือนักเรียนคนก่อนหน้านี้เพราะคุณก็ไม่ใช่นักเรียนคนแรกแน่นอนอยู่แล้วอะ